สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันกับปืน M4A1 สีชมพูนั่นเองนะครับซึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยถ้าเกิดใครทันนะครับก็จะเป็นอยู่ในช่วงของขนมเนลี่นั่นเองนะเราต้องเอาบัตรในขนมนะครับเพื่อมาใส่โค้ดปืนนี้นั่นเองนะครับรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะยังอยู่เป็นวันอยู่เลยป่ะท่านผู้ชมใช่ป่ะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ตายไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมแทบจะไม่เห็นตัวเขาเลยนะครับน่ะ
Fire in the hole! Fire in the hole!
เอาดิ วัดความใจเย็นกับผมได้ครับ สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอดเว้ยรอดเว้ยเป็นไงเป็นไงไอ้บ้าเอ้ยขอระบายความแค้นที่มีทั้งหมดหน่อยครับ อันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับเพราะผมยังไม่เจอนอนยิงแล้วก็แมปมืดเลยนะเกมก่อนหน้านี้ผมเจอทุกเกมครับท่านผู้ชมเอ้ยเขาบุกท่อมาแล้วครับ โอเคตายไปโอ้โหไม่น่ากระโดดยิงเลยไอ้โบ๊ท แอบไว้ก่อนครับผมกลัวเขาเดินมาทางนี้ อ่ะใช่จริงๆด้วยเสียงหลุด ตายไปครับ ไม่น่าปล่อยเสียงเลยนะจ้าเพื่อนจ๋าอ่ะสวยครับเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โชคดีครับเขาปล่อยเสียงหลุดเองเฮ้ยผมเองก็เกือบตายไล่บ้าเอ้ย ปั๊บกลับก่อนเลยครับ ผมว่าเขาน่าจะดันคอมมาแล้ว มาแล้วครับ ตายไปเพื่อน รอล็อกแบบโหดๆไปเลยครับ โอเคหัวแตกครับ ตายไปหนึ่งครับโอเคได้ระเบิดฟรีด้วย โอ้ยติดแสงบ้าเอ้ยติดนาน
มันจ้าซะเหลือเกิน
คนนี้เขาอยู่กลางครับ โอเคเขาชนะเพื่อนเรา ผมรอยิงเขาครับ เจ็บไปดิ ตายไปดิเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตอนนี้ผมได้มาแล้ว10คิวหาเพิ่มอีก5คิวครับเอาหน่อยไว้โบ๊ท คลิปนี้ต้องได้แล้วเว้ย เพราะผมยิงดีที่สุดแล้วครับท่านผู้ชม โอโอ เคตายไปครับโอ้โหยูซี่นี่น่ากลัวชิบเป่งเลย นี่ถ้าเกิดผมไม่มีชุดอึดผมตายแล้วนะครับเนี่ย นายป่าดได้ป่ะเพื่อน ตายไปครับ โอ้โหผมยิงรอเลยนั่นน่ะ เสียดายอ่ะไม่มีใครปาดให้ผมเมื่อตะกี้นี้เอ้ยเจ็บใจว่ะเอาระเบิดฟรีหน่อยแล้วกัน โอ้ยโอ้โหปาระเบิดติดอย่างนี้มันจะได้ระเบิดฟรีได้ยังไงล่ะครับ โอ้ย เจ็บเจ็บยัดได้เพื่อน ตายครับ คนนี้เขาคิวผมครับผมต้องเอาคิว ตายไปครับ ขึ้นบนแล้ว เขาอยู่บนแล้วสหาย โอ้โหเวรกรรม ผมคิดว่าส่วนตัวผมน่าจะดันกลางได้ครับท่านผู้ชม โอเคได้มา2คิว ตายไปครับ เงียบครับ เฮ้ยเดี๋ยว บ้าเอ้ย ซ้ายมือผมก่อนครับ โอเคเรียบร้อยไปหนึ่ง เจ็บเพิ่มไป ตายต่อไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สวยครับมันต้องอย่างนี้สิวะโอเคแล้วครับผมโอเคขึ้นเยอะเลย โอเคผมได้มาแค่คิวเดียว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมว่าผมน่าจะตัดเข้ากลางได้เหมือนเดิมครับผมปาแสงเข้ากล่องแล้วผมก็วิ่งขึ้นเลย เรียบร้อยครับ มาได้ครับเพื่อน อยู่ที่เพื่อนแล้วครับว่าเพื่อนจะไปทางไหน สวยครับ ตรงนี้ยังเงียบอยู่ครับ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดินยัดไปเลยครับ ตายครับ วู้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะระเบิดเวลาเรียบ
ไปคอมต่อครับท่านผู้ชมต้องโยกทางบ้างแล้วเขาน่าจะรู้ครับว่าผมเล่นตรงนั้นบ่อย รอฟังเสียงครับแถวนี้มีไหมท่อมีครับ ตายครับ สวยเพื่อน ผมดันเฮ้ย เอ้าเวรกรรมได้ AP อีก ตายครับ ตายเพิ่มครับ เฮ้ยไม่ได้นั่นไม่ได้คิวว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาละครับท่านผู้ชมเรามาต่อเกมที่2กันต่อเลยครับมาเจอปืนยุคขนมหน่อยเว้ยเอ้าทำไมเขาเงียบอ่ะท่านผู้ชม เขาอยู่ข้างนอกครับ ไร้กาดว่ะเฮ้ย ขวามือผมละ มาแคบครับ ตายไปพวก โอเคท่านผู้ชมเริ่มมีคนเข้ามาบ้างแล้วครับ HV98 มีอ่ะ โกดังครับ ไอ้บ้าเอ้ยเขาออกข้างนอกเฉยเลยว่ะ ตายครับ อุ้ย โอ้โห ผมโดนหลังยิง sniper มีครับ หวัดดีเพื่อนเมื่อกี้เองยิงใคร โอ้ย ผมยิงไม่โดนเลยว่ะ ขวามือผม โอ้โห บ้าเอ้ย ผมยิงคนนี้ใช้เวลานานไปหน่อยครับ ถ้าเขาตายตอนชุดเดียวผมรอดแล้วครับท่านผู้ชม โอเคตายไปครับ โกดังครับ ขวาข้างนอกมี ตายไปครับ โอ้โหที่เกิดของแต่ละคนไอ้บ้าเอ้ย ตายครับ โอ้โหทำไมผมโดนหลังยิงบ่อยจังเลยวะท่านผู้ชม โอกาสของการเดินผมเนี่ยคือตายกับข้างหลังหมดเลยครับ ตายไปข้างนอก SV98 คอมมี ตายคู่ไป ไอ้บ้าเอ้ย ตายต่อไป อุ้ย
งง
โกดังมีครับ หลังผมมีครับ ตายไป โกดัง โกดังตาย แคบครับ โกดังมีเพิ่ม โอ้โห หลังอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้สัส
ผมตายกับหลังบ่อยจังเลยวะท่านผู้ชม เดินล่าเลยครับ ตายไป เฮ้ย จะทำอะไรผมพวก เฮ้ย ซ้ายมือผมมีครับ เจอหนึ่ง ตายคู่ไป sniper ข้างหลัง เรียบร้อย หุ้ย โอ้โห โดนขวายิง ตายไปครับ อีกแล้ว โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย คือจุดเกิดผมมีคนทั้งนั้นนะครับ ไม่ตายอีกไอ้บ้าเอ้ย ไม่ต้องไปยิงเขาพวก ตายไป ตายต่อไป เลือดเหลือหนึ่งเลย ปาดักไว้ก่อนครับ หลังผมว่าแล้ว จะวัดเหรอเพื่อน เป้าผมอยู่อีกทางหนึ่งกระสุนปืนผมก็ไปอีกทางหนึ่ง ตายครับ โกดังมีครับท่านผู้ชม โอเคตาย ตายเพิ่มไป โอ้โหว่าจะไปเป่าอีกสักคนหนึ่ง โอ้ยคิวเดียวจบแล้ว โอเคหัวแตกครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับสกินปืน M4 สีชมพู ปืนกระบอกนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีความหลังกับผมอย่างมากเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับการที่เราจะเล่นสกินปืนนี้ได้เนี่ยเราต้องไปซื้อขนมเนลี่มาก่อนนะครับเพราะว่าในขนมเนลี่มันจะมีโค้ดปืนนี้อยู่นั่นเองนะครับซึ่งผมบอกเลยครับว่ายุคนั้นน่ะ M4 สีชมพูคนเล่นเยอะมากครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่มีความหลังเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูอาวุธของผมด้วยเลยนะ นี่ก็จะเป็นปืนทั้งหมดของผมเลยนะครับใครที่ไม่ทันตรงไหนเนี่ยสามารถกดหยุดเพื่อดูได้เลยนะ ผมบอกว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ